มาแล้วครับ ขบวน ห้าสามสอง นะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านหัน สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีนะครับ ได้ GEA สี่ห้าสามหก นะครับ ทำขบวนมานะครับ ขบวน ห้าสามสอง โอ้ คันนี้ก็น่าจะแรงนะครับ ว่าเสียงเร่งเครื่องมานี่กระหึ่มครับ ไปแล้วครับ ขบวน ห้าสามสอง มีขบวน ห้าห้าหก ตอนนี้ก็ถึงขอนแก่นแล้วนะครับ แล้วก็มีขบวน ห้าห้าแปด แต่ขบวน ห้าห้าแปด นี่อยู่กุมภาวาปีนะครับ